วันนี้มาที่ท้ายสวนนะคะ เราจะมาหาอาหารกันค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเมนูพิเศษมากนะคะ เดี๋ยวอยากให้ติดตามดูว่าเราจะทำอะไร ตามคุณกำภูไปนู่นเลยนะคะ เมนูอะไรคะ
นี่ไงแกงขี้เหล็กไง
แกงขี้เหล็ก
นี่นี่นี่ขี้เหล็กที่เราปลูกไว้พี่สำลินเขาตัดแต่งนี่
เขาตัดแต่งหรือตัดทิ้ง
<laughs> จะตัดแต่งก็คือตัดทิ้งนั่นแหละ
<laughs> นี่ไง อยู่นู่นอีก
เออ
เออ เราจะได้แกงขี้เหล็กกันแล้ว
ยังไง
เอาให้ได้สักหม้อหนึ่งนะ
แกงใส่หมาสามชั้นน่ะโอ้
หมูสามชั้น เอ๊ะแต่มันแก่หมดแล้วนะเนี่ย
มันเริ่มแก่แล้วเพราะเราเราไม่ค่อยตัดมันนะให้ยายทรายเป็นคนทำเพราะเราทำไม่เป็นแต่รู้ว่ากินเป็น
เอาเอาเด็ดยอด ทำไม่ยาก ต้มบีบน้ำออกแล้วก็เอามาแกง
เหรอ
เออ
ต้องบีบน้ำด้วยเหรอ
บีบค่ะ
ทำไมต้องบีบอ่ะ
บีบน้ำขมออก
จริงอ่ะ
จริงค่ะ เดี๋ยวทำให้กิน
เราก็พยายามทำให้ต้นมันเตี้ยไว้นะเพราะว่าเราคนไม่สูงนะ
<laughs>
คือใบสามคืออะไรใบสาม
ใบสามนี่ไง ก็ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม
เหรอ
ขี้เหล็กเนี่ย เป็นยาระบายนะ
อืมกินน้อยเป็นยาระบาย
เออ กินมากเป็นยาถ่าย คุณแม่บ้านเขามีติดไว้เป็นประจำ <laughs> นี่
อ่ะอย่าทำเป็น
คุณกำภู คุณดีใจไหม
ดีใจสิเห็นไหมเราปลูกไว้เราก็ได้กินอย่างนี้
เอาไปโจ้ไปกันหน่อยเดี๋ยวผมมี
อ่า
เอานี่นี่นี่เขามีเครื่องทุ่นแรง
โอ้ยนี่งามงามงามงดงามงดงามงด
มันจะเป็นผลผลิตครั้งแรกของบ้านนะคะ เราได้ขี้เหล็กไปแล้วนะคะตะกร้านี้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินหนึ่งสองสามสี่ห้าคนหกคน จะพออิ่มหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเด็ดดูก่อนนะคะ มาลูดเอาใบมันนะคะ เขาบอกว่าเอาใบแก่ใบอ่อนผสมกันไปอุ้ยนี่นี่อ่อนอยู่นะเนี่ย ได้นะ รูดไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เด็ดยอดด้วย แล้วก็ อย่าเอาแก่มากเอากึ่งๆแล้วกัน แต่ว่าใบแก่ๆนี่นะ ถ้าฟันดีเคี้ยวอร่อยนะ นี่ค่ะ คุณพ่อแหวงไปไหนมา
เก็บขี้เหล็กเนี่ย
ป๊าด พ่อได้เยอะมากเลยพี่กำภู
พ่อไปเอาอะไรมา
ไปเอาที่ไหนมาพ่อ
ก็
อ๋อคือไปหลายเถอะพ่อมาเนี่ย
ก็ริมถนนนี่แหละเก็บเอาอย่างนี้มันถึงนี่นะ
อันนี้คือของชาวบ้านใช่ไหม
ขี้เหล็กขาวเนี่ยนั่นขี้เหล็กแดง
อ๋อ
นั่นต้องต้มนานกว่า
อันไหนต้มนาน
นั่น
แดงกว่า แต่ให้มันขมหน่อยก็ได้นะพ่อ เราก็กินขมกันได้อยู่แล้ว อ้าว ใบย่านางค่ะ ในสวนมีใบย่านางด้วย โอ้ย เดี๋ยวเก็บเอาใบย่านางนี่แหละ ไปแกงขี้เหล็กนะคะ เด็ดแล้วไง อ่ะ น้ำเดือดแล้ว พี่ทรายลงเลยค่ะพี่ โอ้โหเยอะไปไหมคะ
เลยใช่ไหมคะ ไม่เยอะ เดี๋ยวต้มมันยุบ
กินหกคนนะ
ยุบลงก็เหลือนิด
เหรอ เดี๋ยวเราจะมาขยี้ใบยะนางกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ใช้มือเปล่าๆอะค่ะ แต่ว่าเพื่อความ สะอาดนะคะ เราก็เลยใช้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ น้ำแรกผ่านไป อ่า ต้มรอบสอง เราได้น้ำใบยะนางแล้วนะ ตั้งไฟแล้วนะคะ หมูใกล้จะสุกแล้วนะคะ ยังไม่นัวนะคะ เติม น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเข้าไปอีกสัก สองทัพพีค่ะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะ
รถใส่
จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ และก็โรยหน้าด้วยใบแมงลัก แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะ ไงคะ น่ากินไหมคะ แม่ พอทำแกงขี้เหล็กเสร็จแล้วเขาก็เข้าสวนกันนะคะ ทำไมไม่กินข้าวก่อนก็ไม่รู้ เดือดร้อนต้องหิ้วใส่ตะกร้าไปส่ง นู่นค่ะปลายสวน เป็นยังไง
โอ้ยกำลังหิวพอดีเลย
<laughs> ทำไมให้มากินสักไกลเลยทำไมไม่ขึ้นไปกินที่ครัว
เอา ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดูใต้ต้นไผ่ใต้ต้นขี้เหล็กนี่เห็นไหม
โอ้โหนี่เตรียมการไว้รอเลย เมื่อกี้ยังเป็นยอดอยู่เลยเผลอแป๊บเดียวมาอยู่ในถ้วยแล้ว
คุณทำแกงขี้เหล็กกันนะ
ใช่
โอ้โห เป็นผีบ้านผีเรือนนะ
สีบ้านสีเรือน
อืม
ช่วยกันทำวุ่นวายมากเลยทั้งคุณพ่อแหวงทั้งพี่สายนะคะช่วยกันเด็ดช่วยกันต้มช่วยกันบีบน้ำ
ใส่น้ำปลาร้าไหม แม่ทองนาค
ใส่ดิ ใส่
อืมอร่อย แซ่บหลายโอ้มันขมอร่อยนะ
ขมไหม นี่ต้มสองน้ำนะ
ดีมาให้มันมีรสขมอ่ะคือถ้าเราไปไล่ รสขมออกไปเลยมันไม่อร่อยไง
ใช่
มาดิแม่คุณรัชนีมานั่งกินด้วยกันดิ
อ่าได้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 
เอา คุณคือมานั่งดู
<laughs> ก็นั่งให้กำลังใจ
ทำไมไม่ คุณกินข้าวยัง
กินแล้วเดี๋ยวไปกินที่ครัว เข้าใจไหมกินแล้วแต่เดี๋ยวไปกินที่ครัว
เออกินแล้วไปกินดีกว่า ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
เนี่ย เราปลูกไว้เนี่ย ก็คือปลูกไว้กินกินที่ปลูกปลูกที่กินเลย
อืม
แต่ถ้า
ทฤษฎีโคกหนองนาปะเนี่ย
ใช่แต่ความจริงก็ตั้งใจว่าคุณแม่น่ะเขาเป็นคนชอบกินไอ้ไอ้ไอ้ ขี้เหล็กมาก
อืม
แม่ทองนาคเนี่ยนะ
อือฮึ
สังเกตตอนอยู่กรุงเทพเขาจะให้ลูกเขาไปซื้อ
วันละถุงวันละถุงเลย
ทุกเช้าแกงขี้เหล็ก
โอ้คุณยาย
เออผมก็
ถ้างั้น
อยากปลูกมากเลย
สามต้นไม่น่าพอนะถ้าแม่ชอบกินนะ
เฮ้ยสามที่ไหนล่ะ
ฮะ
หน้าบ้านอีกสอง ต้น
เออ
หน้าบ้านอีกสองต้นนี่ข้างในนี่มันเหลืออยู่สามจริงๆผมเอามาเยอะนะแต่เข้าใจว่ามันตายมั่งอยู่มั่ง
ต้องต้องปลูกเยอะๆถ้าแม่ชอบแล้วมันเป็นยานะ
อืม
ขี้เหล็กเนี่ยมีเป็นยา
ดูดิคุณรัชนีเสียโอกาสไหมถ้าไม่ได้ปลูกปีที่แล้ว
อืมแล้วสังเกตว่าแกงขี้เหล็กอ่ะถ้าข้ามคืนไปนะแล้วอุ่นข้ามคืนอุ่นข้าม
อืม
อร่อยอร่อยมันเหมือนกับมัน เข้าเนื้อเข้าน้ำยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ย คุณลำพูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู คุณจะบ้าเหรอเขาไม่ได้กินอย่างนี้
ลาดเลยไหนๆก็ไหนๆอืม
คุณไปเทราดอย่างนี้ได้ไง โอ้ยมันสิแสบป่ะเนาะฮันนี่
นี่แหละทราบ กินเป็นข้าวหมานี่แหละแล้ว ทำไมหมากินแล้วมันอร่อยรู้ไหม
พ่อนัวเหรอเพราะอะไร
มันนัวคุณเทไปแบบเหมือนข้าวหมาอร่อยจริงๆ
<laughs> โอ้ยกำพูเอ้ยชาติที่แล้วน่าจะเกิดเป็นหมานะเนี่ย
ไม่สมัยเป็นสามเณรน่ะ
<laughs>
ทุกอย่างเทใส่บาตรแบบนี้เลยบิณฑบาตมาก็ฉัน ไม่ใช่รวมๆนะถ้ารวมๆนี่เขาเรียกแจงสมพรม
สมลมเหรอสมพรมเหรอ อ๋อ เออ ก็ดีใจที่คุณกินได้นอนหลับกินอิ่มนอนหลับเนาะ
อืม
เพราะว่าหมดไปเยอะนี่ทั้งสวนเนี่ย <laughs> แต่มีความสุขใช่ไหมล่ะ
ได้กินขี้เหล็กที่เราปลูกอะคุณรัชนี
สุขใจ เออ
มันสุดยอดไหมล่ะ เราปลูกขี้เหล็กไว้เราก็ได้กินเนี่ยเดี๋ยวหน่อไม้ต้นนี้นะเดี๋ยววันหลัง
อืม
คุณมา ตัดไปแกงหน่อไม้นะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวจะพยายามเอาปุ๋ยไปใส่ใบย่านางให้มันออกเครือออกอะไรเยอะๆหน่อยย่านางค่อนข้างจะ
อืม
น้อย
อือหือ
หาพันธุ์ก็ยาก นี่ใส่น้ำใบย่านางนะ ใส่น้ำใบย่านางก็ได้ได้ไม่กี่ใบแต่พยายามที่จะขยี้ให้มันแบบ เออ ให้มันน้ำมันออกเยอะๆหน่อย น้ำใบย่านางมันทำให้มีรสหวานแล้วมันก็ มันแก้ มันไปแก้พวก กรดยูริกอะไรทั้งหลายที่อยู่ตามยอดไม้อะพี่กำภู
เหรอ
ใช่ค่ะ ใส่ใบย่านาง น้ำใบย่านาง
อืม
เพราะว่าขี้เหล็กเนี่ยมันเป็นผักยอดใช่ไหมเราเอายอดมากินบางทีมันใบยอดเยอะๆเนี่ยยูริกเยอะ
ใส่ยะนางไหมเนี่ย
ใส่ค่ะก็พยายามหาใบย่านางมา
อืม
มาขยี้เอง เพื่อที่จะให้มันลดกรดยูริก อ่าก็เนี่ยนะคะ แกงนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคแล้วก็ปรุงรสแบบทั่วไปเลยนะ ถ้าท่านไหนสนใจน้ำปลาร้าแม่ทองนาคก็ลองสั่งไปชิมดูนะคะ